สบายดียามแลงเด้อ ปี้งปลาทู กินกับตำหมากถั่ว ปลาทูลูกสาวข้อยเอาให้สามโตมาปิ้ง เห็นแม่ซื้อหมากถั่วให้ เลยเอาปลาทูให้แม่ปิ้งกินกับตำหมากถั่ว เป็นตาแซ่บบ่ปลาทูอันนี้มันๆ เลย มันเนื้อหลาย มันอ้วน แซ่บ ปิ้งแซ่บแซ่บ นี่ก็ตำเรียบร้อย หมากถั่วข่อย ตำหมากถั่วไฮ่ แซ่บ หมากถั่วไฮ่มีหลายในตลาดเดี๋ยวนี้นะ แซ่บเด้อ ตำหมากถั่วไฮ่เด้อ มาเด้อ มาเด้อ ลูกหลานเอ้ย กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ปิ้งปลาทูก็สุกแล้ว ตำหมากถั่ว มาแซ่บๆ นำกัน หมดทุกคู่ทุกคน <laughs> มากินข้าว กินข้าวนำกัน ข้าวนำกัน มาเด้อ มาเด้อ ลูกหลานเอ้ย กินข้าวนำแม่เด้อ เพื่อนมิตรสหาย เอื้อยอ้ายน้อง หมดทุกผู้ทุกคนภายในและต่างประเทศเด้อ บุญค้ำบุญชู มากินข้าวแลงนำกัน อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณ <laughs> พระเจ้าให้พร ประทานอาหารประจำวัน อิ่ม ให้อิ่มทุกมื้อ ตำหมากถั่วไฮ่แซ่บสุดยอด ตำหมากถั่วปิ้งปลา หมดเท่านี้แหละเนาะ ของแซ่บบ้านเฮา ปลาทูนี่แซ่บแซ่บ ปลาทูสด มันเนื้อหลาย ว่าสิหนาวฮ้อนนะ ตอนนั้น 3-4 โมงนะ อยู่เฮือนนางอ้นนะ คือว่าหนาวหนาว คือว่าลมจะจ่อย อันนี้สงัดติ้ง บ่มีลม ฮ้อนแล้ว เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็ฮ้อน ซักผ้าหักก็แล้ว ซักผ้าห่ม ซักแล้วก็แล้ว แล้วก็แล้ว มื้ออื่นก็เฮ็ดแนวใหม่ แกงใส่หน่อส้มก็แซ่บเด้อปลาทูนะ ลาบก็แซ่บ มื้อหน้าแม่มนคันได้มีปลาทูได้นี่สิเฮ็ดลาบก่อน ลาบปลาทู ลาบเหลวนะ ลาบเหลวแล้วก็เฮาก็มาคั่ว กินแซ่บหอมได้ ลาบปลาทูนี่ก็แซ่บนะ ลอกหนังมันออก อยู่เมืองนอกหนาวเลยเนาะ เมืองนอกเนาะ อยู่ลาวอยู่ไทยยังฮ้อนอยู่เด้อ หนาวเป็นบางมื้อ บางมื้อก็ฮ้อน บางมื้อก็หนาว ยังบ่ได้หนาวจัดหั้นนะ หนาวธรรมดานะ บ่แม่นว่า โอ้ หนาวดีนะ มันยังบ่มีเลยนั่นน่ะ หนาวแบบธรรมดาว่าซั่นซะ พอดีว่าซั่นนั่นแหละ มื้อใดหนาวก็เฮาปิดพัดลมนอนแล้วก็แบบสบาย แล้วก็บ่ต้องห่มผ้า พอดีเลย นอนกับมะนาวน้อยนะ มะนาวน้อยเนี่ยคนมักฮ้อน เหื่อเปียกเบิดละผมเพิ่นน่ะ ยามกลางคืนน่ะ เปิดพัดลมให้ก็ฮ้อน มะนาวน่ะคนขี้ฮ้อน เอาให้เมือไปพุ้นพัดเป็นไข้ เป็นจั่งใด มันบ่ถืกอากาศทางนั้นบ่ คือว่าใกล้กันอยู่เนาะ มุกดาหาร สะหวันนะเขต เมือพัดไข้ อยู่นี่เป็นหวัด ขี้มูกย้อยตันดังซื่อๆ ยายซื้ออันยามาให้กินเนี่ย ทิปฟรีของเด็กน้อยกินแล้วก็เซา งานเมือน่ะคิดฮอด เงียบ เขาเมือน่ะเงียบ คิดฮอดเขา หลานอยู่นี่เว้านำหลานนะ แม่หมอนน่ะแพงนะ แพงลูกแพงหลาน เจ้าแม่ก็ฮู้จักความเด้อมื้อนี้นะ ยายขับรถออกเมือ แล่นนำก้นแล้วก็บ่แม่นแล่นอยากไปนำดอก แล่นมาอัดตู้ เจ้าแม่นะ อ้ายจอดรถแต่กะเพิ่นก็จับประตูสุก อัดตู้ <laughs> อัดตู้ให้ยาย คิดว่าเพิ่นสิอยากเมือนำ แล่นนำ อยากเมือนำ แล่นไปอัดตู้ เอ้า จักความแท้เนาะวะ <laughs> อัดตู้ให้ยาย ฮู้ความนะ แค่บ่อยากเว้าซื่อๆ ฮู้จักหมด มานาก็คือกัน แค่เขาขี้คร้านเว้า คนหนักปากว่าซั่นซะ แต่แม่ก็คนหนักปาก แบบบ่เว้าบ่เว้า บ่จะเว้าก็เว้านะ บ่หมายถึงว่าเว้าบ่เป็นน่ะ มันบ่แม่นน่ะนะ เว้าเป็น มานาคือกัน คนขี้คร้านเว้า ว่าแต่เฮาไปนี่ ซองเลยได้กระตารถน่ะ <laughs> ซองหากินขนม ได้ขนมไปฝากเพิ่นบ่ ซองแล้ว ซื้อขนมไปสู่เพิ่นกินมื้อนี้เนาะ แซ่บปลาทูนี่นัว กินข้าวเด้อ กินข้าว เอิ้นเจ้ากินข้าว
เออ เออ
กินปลาทูตำบักทูบ่
เขาก็ปี้งปลาทูตำมะเขือก็ อะไรมะ
ไม้ส้ม
คือไม้ส้มหวานเจ้า
<laughs> ก็เห็นอยู่จานไม้ส้มเจ้า
ฮะ
ก็เห็นอยู่จานไม้ส้มเจ้า
บ่ เดี๋ยว
ปี้งปลาทูบ่
ตาเด็ดเลย
กินไผกินมัน กินข้าวในเฮือนแม่หมอนเนี่ย บ่ได้พร้อมหน้าพร้อมตาดอกพี่น้องเอ้ย ว่างเวียก ที่เพิ่นว่างเวียกอีหลี จะได้ข้าวกินนำแม่ งั้นเถอะ ซุเพิ่นกิน แม่บ่ทันอยาก บ่ทันอยากกิน คันแม่อยากกิน ซุเพิ่นเพิ่นมาเมื่อยๆ ก็บ่ทันอยาก ก็เลยบ่ได้กิน เลยไปกินฮ่วมพากันจักเทื่อ อยู่ในเฮือนนี่แหละ บ่ได้ไปไสดอก เฒ่าน้อยเท่านี้ก็ได้ ไผทันไผกิน เฒ่าเบิ้นก็กินแต่เฒ่าเบิ้น เฒ่าน้อยก็กินแต่เฒ่าน้อย ว่าซั่นซะ ว่าจะไปอยากยามใดแน่นั่นนะ บ่ได้กินพร้อมกันดอกกินข้าวนะ ต่างคนต่างกิน อ่ะ คลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเค บาย
ที่ตอนแรกคือสมมติว่า